มาเส พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันตโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหันโน โยยันทสุทัพพนญาณโรจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โรกัสสะปาปูปกิเลสกาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอามาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโภวิยตัสสะ
โน
พระธรรมของ
พระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป
โยมะคะบากามะเบทพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โรกุตตโรโยจันทัตปฏิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอามาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยติเกตสังคิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันมีทั้งหลาย โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลละปะหิโนอริโยสุเมธัสโส เป็นผู้สละกิเลสเครื่องโมเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอามาทะเลนะตัง โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตปิปุทะเนยตัง วัตถุตยังวะ